สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนสบายดียามเที่ยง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 พี่น้องเอ้ย สบายดีทำแม่เฮ็ดหยังน้อข้างหน้า
สวัสดีพี่น้องกำลังอู้หน่อไม้ ในร้อยตำมา
แม่น้อยๆสิตำบักหุ่งพี่น้องเนี่ย
ตำบักหุ่งยาเห็ดอู้หน่อไม้
อาทิตย์เถอะ ตำบักหุ่งออกสู่ปลานุ่ยกินพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ได้ หลายโพดโพ ตำบักหุ่งออกสู่เพิ่นกินตอนเที่ยงเที่ยง เพิ่นขึ้นแต่ดำหน้าแล้วแหละปานเนี่ย เฮาก็ดำหน้าซอยเพิ่นเบิดกะหลายมัดเติบ เจ้าหามัดผมจัก บ่ได้นับพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ ถ้าบ่หากะหกนี่แหละ ตำบักหุ่งโอ้ยหอมบักนาวพี่น้องเอ้ย น้ำปลาลงไปพี่น้อง
ตำสามเทื่อ
แดกปรุง เธอสองจ่องไปเลย แล้วก็ผงนัวพี่น้อง
บ่มืดบ่กล่อง
บ่มีมืด
อ้าสิใหญ่
เห็นแนวกินออกไปสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเจ้าเพิ่นกินข้าวปลาหรือบ่จัก
โอ้สิปลากินมันเบิดเลย
<laughs>
กินกินอีก
กินกินอีกบ่ เปิดเธอพี่น้องเอ้ยโคกบักใหญ่เลย
อะไรเตะบ่บ่กระถิน
หลายเติบอยู่ ทางนี้เฒ่าแม่อู้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาดอู้หน่อไม้
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
เปิดเถอะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ ใส่ ผักแป้นบ่แม่
ใส่ผักแป้น
เธอ
บ่ได้ไปเอาอันผักหอมมัน ขิงใส่น้ำ
ใส่ขิงนำบ่
เออใส่ขิงให้แซ่บ
เฮ้ยใบผักแป้นพี่น้องเอ้ย แซ่บกันพี่น้องเอ้ย ซีม
ซีม
ใส่มาเติม
เขาว่ากินแบบหนังจีนโลด โลด <laughs> ให้ว่าพี่น้องก็จะเคยเบิ่งเนาะหนังจีนนี่เด้ เพิ่นยามเพิ่นกินนี่ เป็นตาแซ่บแท้เด้ ใส่ถุงยางเอาไปกินพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งบ่
เออขายตำบักหุ่งเลยเนี่ย ตำแล้วก็ตักใส่ถุงยางขายเนาะ โอ้เสียดายบ่มีปิ้งไก่เนาะ มีปิ้งไก่เขาจักหน่อยบาดเถอะ
แม่ร้อยจะไปกินน้ำผุ่นบ่สิกิน
ตัดภาพอีกที่พี่น้อง มาฮอดแล้ว คือมีอันนี้นำต้มขึ้นนี่นี่
ต้มกระดูก
ต้มกระดูกพี่น้อง
ต้ม
พอดีตำบักหุ่ง
ต้มแห้ง
หม้อแห้ง ใครแล้วว่าบ่ใหม่หม้อเนาะ
พี่น้อง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ยังเหลือตอนกันนี่เป็นน้ำ
ตำบักหุ่งซุปหน่อไม้ ขนาดปิ้งเขียดบ่เท่า อุ้ย
นางมาเด้อ
เธอปิ้งเขียดจี้นางมาชัด
นางตัวไปหอยอยู่หัวหันแล้วนอนมา
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยปิ้งเขียดอีโม่ จี้นางเข้ม เปิดเธอ สุดยอดสุดยอดสุดยอดฮะ
จะเข้มบ่เข้มหนัง
หนังจางมาจักเนาะ หนังจางมาจัก
กินใช่ครับ
แล้วเตียงแล้วมาสู่ผู้เฒ่ากินอยู่เตียงไหม
สุกหนังก่อนบาด
อาหารธรรมชาติเฮาพี่น้องเนาะ
ลองเด้อ
คือเท่าก็ <coughs> โอ้ย มันกระทินกับรถตนคุ้มมาได้กับเฮียน้ำโอ้ยว่ะมันสิฮอด ไอ้ขน้อยสบายดีปะลุง
สบายดีละ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
แป๊บนึงอาจารย์
ย่างแป๊บนึงอยู่บ่
สบายดีป้าลุง
โอเคโอ้ยคนหล่อขึ้นขึ้นขึ้นกินข้าวกินข้าว
สบายดีมันได้กินข้าวน้ำปลาเนยเด้อสบายดีไหมนะสบายดีสบายดีสบายดีป้าลุง
อ่าเธอไอ้เจมส์
สบายดีไหมบ่แม่แข็งงามเลย
ปลาพี่น้องเอ้ยซุ่มกันตอนเที่ยงเที่ยงแซ่บ
เจมี่นี่คือว่าสบายดีครับ
สบายดีค่ะ
มีแต่ใจหัวนี่นะ
แต่ว่าแต่ละ
ไอ้เจมมี่เนี่ย
เมื่อแม่น้องมิ้นบ่เนี่ย
แมน
เก่าบ่พลาดนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ซุปหน่อไม้พี่มือเท่าแม่ เจ้โอ้ยปิ้งเขียดเอาไว้น้ำลังไฟกับบ่แห้ง <laughs> ไว้ปั้นรอบบ่าย คำว่าจีฮอดคำว่าเจมมี่ดึกก่อนนะเจม
มันจะจับกล้องเด้อ
กินกินกิน กินก่อนอิ่มก่อน โอ้กัดหญ้าได้เลยน้องงัวเฮา
กินก่อนกินก่อนนะ
โอ้ตากระบาบกับมันเลยละบ่าวเอ้ย
แกให้ลูกชายยัง
โอ้ย เดี๋ยวจะไปกินน้ำไผ่ แต่อีตน จะคมเนาะกระถินแกโพด
แกมา
โอ้ย
แกมาพอ เอ้าเอ้า
เด้อนางนี่พี่เด้อ
หนังจางวะ
นางจาง
มันนั่งเข้มบ่ กินไว้เปล่ากิน
ล้อมวงซุ่มกันพี่น้องตอนเที่ยงๆโอ้ยบรรยากาศสุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องนะอู้น้ำไม้กระแซ่บตำบักหุ่งกระแซ่บ
ว้าวผู้ปะนุ่ย คำใหญ่ๆเลยปะนุ่ยวะ ไอ้ขนุ่ยเด้อโอ้คำใหญ่คือกันไอ้ขนุ่ยก็ได้ แซ่บๆโลด ไผเลยสิหวานบ่เท่า
ว่าสิว่าน
อืม
ว่านเนาะ
อืม
ตำถูกหลายนะ
โดย
บ่มีขึ้น
แม่นแล้วล่ะบ่าวเอ้ย ปีนี้อิหยังก็แพง
ถึงแพง
เงินก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นบ่แม่นฮอด160แล้วบ่นี่100บ่แม่นฮอด60,000แล้วบ่
เอาลูกอ่ะ
ขึ้นดีเหรอ
เอาบ่มาทำนะ ไม่ต้อง
อุ้ยกะจาก500 1,100
จาก550เนาะพุยอัน กะอีแตนนะ สมมุตินี่1,100 1,200ผู้ใดเขาได้ปะนุ่ย
เออก่อนอัน
อันนี้สิให้แล้วมีปลายนั่น
กินข้าวเพิ่นน่ะมีเพิ่นห้วนแล้วดอกเพิ่นน่ะ
เกือบฮอด1,200
ก่อนก่อน
บรรยากาศน่านอนบ่ เขาท่าอยู่แล้วนอนรับตื่นรับตื่นมาได้จะได้ง่วงกินก้าบ่เลย
โอ้ยท่านได้นอนลงไป
บ่ได้ตื่นดู
ยันค่ำมากหรือ
ว่านและสักเขาหรือไว้สิคาดก่อนอย่างว่าน
จักหน้อยก่อน
คาดอันลบหนึ่งนะแล้วก็
อืม
สิว่านว่านแล้วก็สิคาดอีกลบหนึ่งนะ
เออ
แต่ว่าซ้ำเหยียบนะบ่ถึงขั้นว่าคาดนะเพราะให้มันละเอียด
เออเหยียบไปอ่ะชำนึงบ่ละบ่าวมันจังสิคาดล้ำอีกบ่ อืม
สิว่านโดนมันดินเปียกยามก็ออก
นั่นโทรศัพท์พ่อใหญ่ ภรรยาโทรนำเลยนะ
ก่อน
<laughs> กำลังกินข้าวแน่ไอ้ไข่นุ่ยถอยเลย โอ้ยไอ้ไข่นุ่ยเนี่ย
นั่นนะ ว่าทั้งตำบักหุ่ง
ปั่นบ่ได้บ่น้องบุม ข้าวเฮาก็อยากแข็งเลยเอ้ย ข้าวเฮาอยู่บ้านน่ะก็อยากแข็งแข็ง
วางซ้ายใช่บ่
ครับบ่ได้ได้
พิสูจน์บ่
โอ้ งัวก็อยากนำพี่น้องทางหลังพุ่น งัวปะนุ่ย เลี้ยงงัวไปนำพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา ชีวิตชาวนาเฮาบ่มีหยังหลายพี่น้อง ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์เนาะ ยามนาปลูกข้าว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวหา บ่มีโฮงจักรโฮงงานให้ไปทำงานได้บ้านเฮา ไอ้ขน้อยอิ่มแล้ว ไอ้ขน้อยนะ ปาดทิเถอะ
โอ้ย ตำบักหุ่งเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวตากล้องเข้าน้ำลังนะได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้
หิวแล้วเด้
หิวแล้วได้ ทนบ่ไหวแล้วอาจิม เอาบายบายไปลุงอ่ะ
บายบาย
บาย บาย
บาย
บาย บาย บาย
บาย
บาย แกงหัวอย่างเดียว ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สุขุสุขคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้ สำบายดี สำบายดี